อะไรคุยอะไรลูก ฮะ คุยอะไร หึ หึ คุยอะไร หึคุยอะไรกับแม่คะ คุยอะไร อืม <laughs> หนูชอบเหรอคะ หนูชอบบึ้นบึ้นเหรอ ชอบบึ้นบึ้นเหรอ ไม่เหมือนพี่กิตพี่กิตกลัวบึ้นบึ้นน่ะ ไหนไหนไหนบึ้นบึ้นสิ ใบเฟิร์น ใบเฟิร์น บึ้น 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 มองแต่กล้อง